รถที่เรามีเบรก
เจ๊ซื้อไข่มดแดงมาค่ะ
จังไหนจะมาข้ามแทนน่ะนะพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ เอามาเบิ่งดูใส่เบิ่งกันน่ะเฮ็ดฮอจังไหนนี่เฮ็ดจังไหนนี่
มกละห้าสิบบาท
ยังอยู่สามหมก
หมกใจอยู่เด้
หมกใหญ่อยู่
เอาบนเลยเจ๊
เออเดี๋ยวเบิร์ดละพักกันมาคำมาเบิดให้จักสางอีหยังอยู่ เอาเบิร์ดเด้อนี่เด้อให้ได้แค่ร้อยสี่สิบบาทเด้อ
โอ้เจ๊
ก็ต่อ
โอ้ยเนี่ย
เอามันบอมีมันมีเท่านี้สิเอาก็เอาบ่เอาก็ไป
กำนี่ก็เอาเอา
แล้วเงือดละง้อเด้อไม่แห้งแล้ว เดี๋ยวเอาก้อยนะหันเนาะ
ร้านร้านสิเจ๊
แมนง่าย
รอลูกรอแล้ว
มันนอนหลับตัวนั้นป้าเนาะซื้อเรา
ขี่รถดีๆเด้อซื้อยังไงได้ไหมยากคอดกูปูเด้ออุ๊ยจะเป็นหอยใหญ่คักหอยใหญ่เลยถึงสิว่าซุปขี้ยาเนาะไปรถทอง
Wow.
เอาอีหยังเนี่ยกูสิบ่พ่อของดอกติปะนี่พ่อพ่อสุ่มกูซื้อปานนั่นทำไมอ้าวกูคือคืนมาแต่แม่มึงก็บอกสูโอ้ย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 แง่ที่ยังกระดอกกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยปวดฟาดมึงเอ้ยจะเป็นกูเงือดกูง้อปานนี้ถ้าได้ฮอดยกไข่มดแดงเขาละห้าสิบบาทโอ้ยกูก็มาศูนย์แห้งแค่บดิประดันเหลือแห้งว่ากูว่ากูสิก้อย
ไม่ยังเลยแม่
เบิ่งดูซุ่มขี้ยามมาขายมดแดงให้แล้วเบิ่งดู ห้าสิบบาทพะนะหมกหนึ่งกูละว่าหมกไงกระดอกกันเนี่ยโอ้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 ยตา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 ยเบิ้งนะโอ้ยแม่งเอ้ยไปฮอดไสล่ะมาทำไม.